มาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกบัดนี้อยู่ เตรียมเครื่องแกงก่อนบัดเนาะปอกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ได้เรียบ
ข่า
ร้อย
หวายเนาะแล้วก็ตาวพี่น้องเอ้ย
ของโปรด
ว่าครบรอบ1 ปีพี่น้องเอ้ยเนาะเมนูนี่ ตองก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
ตองน้ำยานาง
มาใส่เครื่องลงไป
เย้
แต่
น่า
เอาเบิ่ง
เฮ้ยวะถ้าได้ลงหอดแล้วน่ากิน <laughs> เราหิวข้าวอ่ะ
หิวค่ะ เห็ดค่ะ แกงเห็ดนะคะ ไม่ใช่ แกงหวาย
เกเฮ็ดนะ
แกงเห็ดนะเนี่ยบดบอดดึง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 ฟ้าตะ คักแท้นี่
แม่ โร
อ๋อโคตรคักเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เลย
ฟ้าตะมาแบบแดดฮ้อนๆหน้าแบบเละๆเลย
เออมาแดด
ไปเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะโคตรดีๆเป็นได้ได้อยู่บ่ล่ะ
ลำใกล้เลย
พอได้กิน
อยากกินแนวแซ่บก็ต้องลำบากแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลำบากแม่แซ่บกว่าของธรรมชาติเนาะ
หน้าจน
สบายดี
หน้าแดงหน้าดำพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งของกินของอยากแล้วก่อนเนาะป๊าดปะพี่น้องเอ้ย เปิดมาปุ๊บก็ยังเล่ามีหอยเนาะเนาะได้หอยมานำ
เรือน้อยนึง
หน่อยหนึงได้หน่อยเดียวบ่โอ้ได้ดอกกระเจียวมาพร้อม
เบิด
แล้วมันแสดงว่ามันป่งนะสะเนาะ
ซ้ำแม่ก้อนน่ะสิได้หลายดอกกระเจียวงอกกินก้อนลูกเอ้ย
เออ
ไป คนเด้
งัวกิน เออนี่ได้มาพอดีพอได้แกงอยู่พี่น้องเนาะ เทใส่ถุงบ่ปอกไปอาบน้ำก่อนก็ได้เดี๋ยวปอกถ่า เดี๋ยวขึ้นไปเอากระซ้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย สบายดี
สบายดีเนาะ
ภาพกับมืดๆพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
งามซับอีแล้วก็หาซับ
หากินของป้ามันนี่
โดย
ทับวายเนาะแต่ก็ว่าไปหาเต้าหากเต้ายังบ่ทันปง
บนโป่งบ่
แม่นยังแห้งก็เลยแห้งกระรับอยู่
ฝนทันได้ตกเนาะตู้เนาะ
ตกทีเดียว
ได้
ตกคือเดียวคืออยากว่ามันสิถอนยอด
ค่ะ
ตอนนั้นแน่นเนาะคา
คาป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ได้มาสี่ยอด
เอาได้ผลนำกัน
หอยโคกพุ่นน่ะเพิ่นได้หอยโคกมาได้หัวหนึง ป้าบ่ายก็มีหัวใหญ่อยู่ได้มียอดอยู่บ่แม่
ได้งามอยู่มีอยู่ของงัวถอนกินนะ
บ่ายก็กินบ่งัวก็ได้
กินเองมักเพิ่น
ป้าโถพี่น้องเอ้ย โหดโพเนาะเบิ่งขึ้นไปเอากระซ้ำมาโปกก่อนพี่น้องเอ้ย
ตบได้เฮา
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคน
เอา
พ่อกับแม่น้องอานนท์ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อกันมื้อนี้กาทั้งแม่ตู้พากันไปหาวายพี่น้องเอ้ยเนาะมาแกงกิน
สบาย
พอดีจะว่าปีหนึงได้ไปจักพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแกงหวายน้อยเนาะ
เป็นครั้งแรกในปีนี้ก็แม่นมันนี่แหละ
เอาพี่น้องเอ้ยนะกลับกล้องก่อนเนาะ
อืม
ปาเตอหลายเติบเนาะ
เออเออลายเติมอยู่
เอาใบสมงมาเลยพี่น้องเอ้ย
พอได้กินนะพอได้กับพอได้แกงอ้อมกินบาทนึง
ได้หอยเดือนหน่อย
หน้าแดดมา
แต่ว่ามันบ่หลายแล้วนอกคานอกคิงก็จะได้เอานอกคาตัวนั้นแหละมาเหมือด
แดงเลย เอาเนาะค่ะเฮามาเหมือดใส่เนาะ
แม่น
พี่น้องคุณนาดอกกระเจียว พอได้แกงใส่หอมๆ เอามา
ดีแล้ว ดีแล้วพอบ่หามะเก่งรวมบ่แซ่บ
<laughs>
แซ่บอยู่ถ้าเป็นแนวนี้ ถ้าว่าแกงรวมเป็นใบซี่แล้วกินอยู่
อืม
เบิ่งมาเอาถุงมาดูสิใส่เลย
แต่คือผู้ใหญ่ยงเป็นตาย้านพาพา
พี่น้องเอ้ย มันเป็นของป่าคือกันเป็นหยังเนาะ
แน่กิน สิเป็นช้าง
บ่แม่นเบิ่งก่อนคือดังต้องกล้องตัดบ่ได้ใด
เจ้าเจ้า
ว่าอาบน้ำบ่เอาแฮะ
โอ้นึกว่าวิดีโอตัดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าบ่อาบน้ำก่อนบ่เลย
เอาก็อาบก่อนแล้วเจ้าแล้วค่อยสิไปอาบน้ำ
เพราะว่าโทรศัพท์เคยแบบว่าฮ้อน ฮ้อนเนี่ยมันตัดไปพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายคลิปตอนอันอยู่บ้าน
ไปอาบเด้
แม่อุชานะ <laughs> เฮาถ่ายอยู่กลางแดดเด้ถ่ายอยู่โทรศัพท์ฮ้อนตัดไปพี่น้องตัดออกจากหมวดวิดีโอเนาะก็เลยยันว่าเป็นคือกันแต่ว่าเฮาถ่ายคลิปในโฮมนี่สิบ่เป็นหยังเนาะ
ฮ้อน อันนี้ อ่อน
เดี๋ยวพากันมาปอกก่อนพี่น้องแกงกินตอนเที่ยง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วจักเนาะ เที่ยงแล้วเนาะ ต้นลมพัดมาก็เป็นเปลวตัวๆเด้อพี่น้อง
น่ะงามอยู่หวายกันนะ
กำลังมียอดเนาะ พี่น้อง
มีอยู่นะ
อันนี้เป็นห้องตาว
ตาว่า
ปีหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินเนาะ
พอ
บ่ได้กินแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย
นนยังว่าอยู่บ่ได้กินเนาะปีนี้ก็ยังบ่ได้กินแกงหวาย
ปีละเทื่อ เพราะว่าใบจริงอยู่ว่ามีใบใหญ่ใบหยังแต่ว่าคนละมันแบบคนละรสชาตินะพี่น้องเนาะบ่คือกันนะใบน้อยใบใหญ่ กับเฮาแกงรวมกันไว้ซิเด้อเนาะมันแซ่บเนาะ อันนี้ยอดตาวเด้อพี่น้องเอ้ย มันนั่นไอ้อัน โป่งลายเนาะ
บ่ คนดึงนำ
เออจังพองัวก็ดึงกินอีกติ
งัวก็ดึงกินอีก
วายก็กินเนาะงัวก็เนาะ
กินเบิดหวายสารกินเบิดตาวติวกินเบิด
โอ
คนกินหยังกินน้ำงัวก็
้ เนาะ ยันว่าขมยันว่าเพิ่นบ่กิน บ่คือหวายยังว่ามันมีน้ำเนาะยันว่าเพิ่นบ่กินยอดมันเนาะหวายดินนะ
โอ้กินได้เพิ่นมักของโปรดเพิ่นได้อันนี้
อืม
หลายบ่หลายเพิ่นทอนกิน
อ่า
หวายก็เอาป้าเดียวได้นะมีอยู่ไผใหม่มันเป็นเด้มันเห็น
เออ ได้เนาะพี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้พุ่นน่ะพอดีเฮาเอาอัน
ป้า
คาเนาะยอดคาอยู่ขนองเฮามาแกงใส่ซำบ่มีขนองก็เอาตัวเฮาหดนี่แหละเนาะ ตัวคาใหญ่มาแกงใส่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อวานนี้แม่ตู้แบเอา แบซื้ออันเห็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเห็ดโคน พอได้แกงใส่กันพี่น้องเอ้ยเอามานำเลย
ดีรั่วเลย
พอดีอะรั่ว พอดีแบบเป็นเมนูหนึง ที่บ่ได้กินแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตำข้าวเบือยะนาง ตำข้าวเบือยะนางใส่รั่ว
เฮาปอกเรียบร้อยเฮาก็ตำข้าวเบื่อยานางใส่แล้วก็แกงพร้อมกันโลดได้เนาะ
แม่
เพราะว่าอันนี้มันบ่ได้ต้มหยังได้พี่น้องบ่ได้ขึ้นหน่อไม้เนาะ
บ่
แต่ว่าก็แกงเฮ็ดแบบเดียวกันกับหน่อไม้นี่พี่น้อง
ทางคนเป็นต้มเลย
ดอกกระเจียว น้องก้นบ่มักขมแห้งเด้เนาะ
แล้วก็ต้มเย็นน้ำ
ต้ม เพิ่นก็ต้มเอานะพี่น้องเนาะ
ข้าววัดย่านแต่มันบ่คม
<laughs> ป้าขอปอกตัวนี้วาย วายอันใหญ่งามดีดอกพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ป้าว่าสองเท่าน่ะคือนานมาแท้ว่าฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนฮ้อน
เพื่อสิได้เลยละ
เพราะว่า
แบบ
ไปก็สวยเติบได้เช้านี่เนาะ 10โมง 9 โมงเนาะ
9 โมง 10 โมง 9 โมงปลาย
9 โมง โมงปลาย
เอามาจากบ้านเลย
มาแต่บ้านก็ไปเลย แม่ตู้คือบ่ไปอาบน้ำก่อน
ก่อนพ่อจะอาบแล้วก่อน
อาบน้ำเดี๋ยวจังมาปอกไม้เนาะ
พ่อจะอาบแล้วสิไป
แม่ปอกถ่า
ถ้าคนนั้น
อ๋อ งามงามเลยพี่น้องเลยยอดนี่คักช่ำน่ะตะปุยอยู่
ไปปุ้ยอยู่ที่ ไฟใหม่เด้มันปง ปื้อได้จมอยากอยู่เพิ่นว่าจะมาชวนจะมีชวนเอาไปได้ตุ
เพราะว่าปีนี้ยังไม่ได้ไปหาจักเทื่อเลยเนาะ อันนั้นบ่พ่อบ่ไอ้แมงเงินขนูนขนินเนี่ยแมงคอดมันหยังยังบ่มีบ่
บ่มี ฮะบ่มีข่อยเบิ่งอยู่
โอ้แมงขนูนถ้าว่ามันลง มันลงเหงาไหม้เนี่ยมันไข่นะพี่น้องแมงขนูนเนาะ
ยังบ่มีปีนี่ โอ้ยฉันมีนะข่อยเฮงนั่นได้มาแล้ว
<laughs>
ข่อยก็เมานั่นแล้วลุกไปลุกมา
ขุดแมงขนูนอยู่หั่นนะดิ
เออ
มันยังบ่ได้กินง่ายดอกติวะ ยันเป็นเมนูบ่แรงบ่แล้ว
เออ
บ่ได้ว่าแล้วเพิ่นไปอันนั้นเด้เพิ่นไปตอนเที่ยงเด้เนาะเพิ่นบ่ได้เอาข้าวเที่ยงไปเด้
วายจะนี่ก็
อยู่บ่ได้ดอก
แต่อ้วนนั่นจมอยากกินข้าวพอแล้วเจ้าคุยอยากกินข้าว
เมื่อเช้าเดี๋ยวกินข้าวกับปิ้งปลาได้กินแต่เช้า อันนี้ต้องมีดข้าวๆแก้หัวอีโคก มีดต้องข้าวๆ
โอ้จะทำลายไฟใหม่ งัวดึงกินนั่น ให้หูผู้ป้องเนาะ
เสียดายเด้เนาะ
อืม
งัวมันขึ้นโคกแล้วพี่น้องมันอากาศร้อนแล้วมันก็ขึ้นไปหากินใบไม้ใบตอกอยู่โคก
แซ่ๆอยู่ว่า ดอกกระเจียว
<laughs> มันบ่ออกทงงัวก็ได้มันร้อนแฮง
ดอกกระเจียวกับพ่ท่านเพิ่น
โป่งมาแล้วเพิ่นก็กินเนาะดอกกระเจียวก็เนาะโอ้กินเนาะพี่น้องเอ้ย
ของมักเพิ่นแหล้ว
ทุกแบบใดบ่แรกก็งัวก็ไปหากินไปซิได้เนาะ
อืม
ไปป่าไปหยังมันก็ไปหากินดอกกระจงกระเจียว ใบไม้ใบตอกพี่น้องเอ้ย
อืม
อยู่น้ำตลาดก็บ่ได้มีขายเด้อพี่น้องเอ้ยใบน้อยเนาะ
บ่มีเลย
บ่ค่อยเห็นนะ บ่มีเลยแหละเนาะเพราะว่าส่วนหลายเพิ่นสิขายช่วงยามนาเนาะ
อืม
ยามยาและช่วงนั้นน่ะมันสิบ่อึดพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยมีขายแต่ว่าช่วงนี้น่ะมันอึด
ช่วงนี้มันบ่อยากมี
มันบ่อยากมีปานใดผู้
เพื่อมันโป่ง
ใดไปหาได้ก็พอได้แต่กินหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ใช้แต่ปากตัวเองใช่ไหมมันมาพอได้ขาย
บ่พอได้ขายเขาเจ้าก็เลยบ่หามาขายเนาะ
เจ้าก็หาได้ก็กินเขาก็ นอกจากภูเขาบ่กินนี่มันขม ผู้บ่มักคือ หาไปขายน่ะอยู่นะ
แต่หากส่วนน้อยเด้สิบ่มีคนนั่น
กินหลายติ
กินได้น้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อนเอ้า มืดมือเลยมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โทรให้อานนท์อันนั้นก่อน
เป็นตายขี้บาปอันผู้เพิ่นไปเนาะ
อืม
ไปนำพ่อนนสองมื้อสามมื้อ จน หน้าแดงหน้าดำเบิดพี่น้องเอ้ย
ดำก็เก้า เออนนท์
ปกติก็ดำอยู่แล้วติ
ไปตื้ม
ไปมันแห้งตื้มบาดนี้โอ้ยตื้มกัน แล้วบ่ให้อันดาวหน้าดำบะโมเห็นดาว
เราไปกูมือดิ
โมเห็นดาวยามใดโดน ท่วงดาวโอ้ยเจ้าเป็นหยังคือหน้าดำแท้ว่าซั่นหมู่ท่วงดาว
บ่เห็น
บ่าวเซนท่วงบ่าวเซน <laughs> บ่ดำจังได้เนาะพี่น้องตากแดดตากหยัง40องศา44ช่วงเนาะ
แต่ในคิดแล้วคนขาวแล้วก็ยังคนมาไปบ่
ฮ้อน จนหมาดจนดำติ
ไปน้ำเดชเนาะ
ตะกี้ตอนแรกว่ามื้อนี้ว่าสิไปนำเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพ่อนนท์ว่าอยู่ถ้ารับอานนท์น้อยเพราะว่าสองมื้อแล้วเพิ่น อัน นั่นเด้เนาะเพิ่นอยากให้แม่ไปรับพี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นเพิ่นไล่ให้แม่ไปเฮ็ดเวียกนำพ่อบัดพ่อแม่ไปหลายมื้อแล้วบัดอยากให้แม่อยู่บัด
แม่ไปหับเอา
อยากให้แม่ไปรับบัดนี้ <laughs> บัดช่วงนั้นแม่อยู่นำดุๆหั่นบัดอยากให้แม่น่ะไปเฮ็ดเวียกนำพ่อ ไปเฮ็ดเวียกนำพ่อซะนนท์สิได้มีเงินซื้อของเล่นเพิ่นว่า บัดพ่อแม่ไปดุๆบัดอยากให้แม่ไปรับแล้วบัดนี้ บ่อยากให้แม่อยู่ให้แม่ไปรับ
ลองเลย
ผู้หามาได้แล้วก็เพื่อสิมาปอกเพื่อสิได้กินนะพี่น้องมานั่งปอกอีกก่อน
ดีบดีน้ำปักมือ
หาปักมือ นั่งปอกก่อน ปอกแล้วแล้วจังสิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหึงโพดได้เนาะ
ตอนแกง
<laughs> หาก็ได้ยิบหนึงนะหาก็ได้ยิบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกบัดนี้อยู่ เตรียมเครื่องแกงก่อนบัดเนาะปอกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ละเอียดเรียบร้อย
ข่า หวายเนาะแล้วก็ตาวพี่น้องเอ้ย
ของโปรด
ครบรอบ1 ปีพี่น้องเอ้ยเนาะเมนูนี่ มือ เมียงแม่ครัวใหญ่เฮา อันนี้เครื่องแกงพี่น้องเนี่ยเฮ็ดหลายกว่า
แกงคือมันจะเฮ็ดไปแล้วติ
บัดแกงก็มีแต่เฮ็ดได้บ่เลยอันนี้ผักสะโมงบ่แม่นคือหลังตอก
หอยนี่
โอ้หอย เนี่ยบ่จีโดบ่พายยังอยู่
เดือนนี่ แกงไป
อ่ะ เดี๋ยวจังล่างก็ได้เนาะเดี๋ยวให้ทางมีตู้เป็นมือกล้องให้ก่อนพี่น้องเอ้ยตำ ข้าวเบื่อก่อนเนาะเนาะ มาตำข้าวเบื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่มื้อนี้เฮาก็สิมีตัวหลักๆเนาะก็คือไก่
ไก่
หนึ่งตัว อันนี้ได้ใส่เนาะหมักพริกพี่น้องหมักพริกสด สดๆจากสวนเลย หมักพริกก็เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วบ่ค่อยสดแล้วบัดเป็นหมักพริกเหี่ยวเลยนะ
<laughs> เฮวเลด
เหี่ยวแดดเลย
ห่อนหดอยู่กับเฮว
ต้องได้ย้ายลงดินได้บัดเนาะในกระถางเอาบ่อยู่เนาะ
แม่น
มันแบบว่ามันเก็บน้ำบ่นั่นหั้นนะ ต้องได้ย้ายลงดินได้พี่น้อง สักมื้อจะย้ายลงดิน มา ตึกเลย
เจ้าคือว่าออกอีก ขะเบือน
เอาเกลือนะออกอีกบ่
ออกอีกมันลายเกิดเอาหัวมันเอาเลยอยู่เลย
เบิ่งคือมันลายมือ เห็นอยู่บ่ล่ะกล้องเฮา
เห็นอยู่ <laughs> ว่าก็มี
เว้าแล้วก็ มือกล้องเฮาก็เนาะพี่น้อง เว้าแล้วก็ผูกกล้องไปทางผู้
<laughs> มือกล้องก็หึงยุบทีนึงว่า
มือกล้องก็บ่ได้เงินเดือนก็ปวดเนาะมือกล้องอะเนาะ
โยโจกับเรือนยังเห็นเงินอยู่ เสียเรือนยังเห็นเงิน
มีแต่เซ็นไว้เรื่อยๆติ
มันก็ยุบมันก็ไปทุกที่แล้วเนาะพี่น้อง ยุบมันก็อวยไปทุกที่แล้วมือกล้องก็ชาว่าสิเป็นแล้วอะ
3 เดือนได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เงิน3 เดือนแล้วเดือนนี้ก็บ่ได้มาไล่บ่ฮอดร้อย ก็สิบ่ได้อันเพิ่นก็สิบ่โอนมาให้อีกแล้วเดือนนี้ก็เนาะ สิฮอดบ่ายโมงแล้วพี่น้องเร่งมือก่อน
ผู้นอนเท้า
นอนท่า ผู้นอนท่าเอาก็นอนท่าเอาอยู่
ยงกระถากิน ยงเป็นผู้ถากินอยู่เพิ่น
ผู้เฮ็ดใจฮอดกลัวแหละ อ่ะพอก่อน แต่ยิ่งเด้งนะเฮายิ่ง ใจฮ้อนแฮงนั่นเนาะ อ่ะโอเค
เฮ็ดได้บ่
ตองนี่ก่อนบัด กระซ้อนเฮาอยู่นอกบ่
แม่น
ตองก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
ตองน้ำยานาง น้ำก้นกระซ้ำจะคือบ่กวนกวนก่อน
บ่ได้เฮาจังเอาน้ำใส่อีก
ใส่ไว้
บ่เข้มข้น
ยานางหลายบัดนี้บ่เข้มข้นมันก็บ่แซ่บนะ ยานางงามซะ
กำลังมาเครื่องเฮาหลายๆเนาะ
แม่น
อ้าวพี่น้อง หาหมอก่อนวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หมอจักอยู่ไสบาด
หมอจะอยู่ไส ใบสมโม
สูงอยู่ดอกล้างน้ำหนึ่งก็ได้แหละ
มันดูสูงบ่ มันจะกี่ฝุ่นเลยเนาะ
มันบ่มีขี้ดินดอกพอได้
พอทำมันเนาะยังมันสมแห้งพี่น้อง
แม่น
หาหมอก่อน อึบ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  มาตื่มไพ่ก่อนพี่น้องเนาะไพ่สิเบิด อุ้ยอุ้ยมันคือแตะ อ๋อยังบ่อยากเสียโสมเลยยังน้อยยังหนุ่มอยู่
เสียโสมไปก่อน <laughs> ก่อนจะได้กินแซ่บเสียโสมไปก่อนบ่ไหวแล้วติ
เสียโสมไปแล้ว บ่ไหวแล้วเนาะ
อันนี้จักเอาได้ใส่
เอาอะไร
เอาอันนั้นตัวมันสิลุกนะเอามันได้ติ
ได้อยู่แล้วนะ
ไล่ได้ของกัน
เฮ็ดกินกลางเว้นฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนอย่างแห้ง เหือแตกเหือแตน
บ่คือเฮาเฮ็ดตอนแลงเนาะ มาไปหาหมอก่อนบัดนี้พี่น้อง
ได้เลย หมออยู่ใส่
หมอ
หมออยู่นี่
เอาหมอ
<laughs> หมอกับก้นขี่ดำ
นี่มัน
<laughs> บ่ได้เก่ง
หมอนี่มันฉีกได้เนาะ ไม่บ่ได้เอานี่บ่
เอานั่นแหละ เอาหมอ
อันนี้หมอต้มน้ำร้อนอะไร
แม่น
มาเอาใส่เครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย
หมอต้มน้ำร้อน
ต้องข้าวเบื่อขัวนี่ก่อนเนาะ ขัวไก่ก่อนพี่น้อง
มันบ่ติดบ่ มันบ่ติดบ่
เอาติดดอกเอาขัวใส่
ข้าวเบื่อยังบ่แตกเด้เจ้าไปตีมันแตกก่อน ข้าวเบื่อยังบ่แตกอยู่
ใส่ได้
น่ะข้าวเบื่อเป็นก้อน มาแกงแล้วมันเป็นนั่นนะ
หมักพริก
มา
มันข้าวเบื่อหมักพริก ไป ขัวก่อนพี่น้องขัวไอ้ไก่ก่อนเนาะ
แม่น เอาตัวนั้นบ่แม่นเราเอาไว้ให้หลานนะบ่
มีในร้านแล้วได้นี่
เอาไว้ให้หลานนะได้
เป็นอัน พวกตับมันเนาะ
นับ หลานนะกินอยู่บ่หลานนั่นน่ะ
ขัวให้มันเข้มข้นก่อนพี่น้อง
คั่วไก่สุกเดี๋ยวจะเอาเครื่องลง
แม่นโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็คั่วไก่สุกแล้วพี่น้อง เราก็จะมาเอาเครื่องลงบัดนี้เนาะ โอเค พี่น้องก็โคตรอ้วกคักปัญญังเนาะ มาเอาเครื่องใส่ก่อนบัดนี้เนาะ
<laughs> มือกล้องเฮ็ดรุดปลอมลงนี่
ยับออกจักหน่อยก็ได้มือกล้องเขาเนาะให้เห็นคนเฮ็ดนำก็ได้
มาบ่อยากเห็นหน้าคนเฮ็ดสิดอกมันลำบ่
ลำโพดว่า มาใส่เครื่องลงไป
เอ้
แต่
น่า
เอาเบิ่งใกล้ๆอยู่ฮะ นี่ไงเนาะ
น่ากินจังเลยวะถ้าได้ลงฮอดแล้วน่ากิน <laughs> เราหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวเอานี่ลงไป เห็ดค่ะ แกงเห็ดนะคะ ไม่ใช่ แกงหวาย
แกงเห็ดนะ
แกงเห็ดนะเนี่ย อ๋อหมอไง เติมน้ำลงไปใช้น้ำเขาอยู่พุ่นป้าน้ำเขาอยู่พุ่น เพราะว่าน้ำหน่อย
น้ำตัวบ่เตรียมมาเนาะ
น้ำหน่อย
น้ำหน่อยนะข่อยว่า
เอาน้ำเกงเนาะ
พาใส่เบิดดุ เออเจ้าก็คนเบิ่ง มันยุบแล้ว
ยังไม่ได้ปรุงเครื่องเลยพี่น้องเอาตีนข่อย
ตี ตี
กินมา
ตี ขนาดขาดได้ยังจ้องปาก จ้องปากหม้อขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้ากินข้าวเห็ดมาเบิ่ง
โอ้โห ขนาดว่าขาดแล้วก็ยังบ่ได้นะยังหน่อย
ยังอ่ะ ลงไปเลยเออ
วัตถุดิบเฮาพี่น้องได้อย่างได้แนวถ้าได้เฮ็ดอันเพาะใช้แห้งคักได้เนาะ เดี๋ยว
ยังขาดเฮ็ดเพาะบ่
เอาไว้เดือนหก
เดือนหก
เดือนหกหม้อเบิดพุ่นแหละพี่น้องเฮ็ดเพาะเนาะ
จะคอยกินดอก
แม่นเอาว่าน้ำยังบ่ได้เนาะน้ำนี่เนาะ
โอ้ปี แม่น
ต้องใส่อีก
ปีเพิ่นบ่ออกก็บ่มีได เดือนหกอะ
อันต้องเอาน้ำมาใส่อีกจักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย เนาะ
จักได้เฮ็ดบ่ทันอายุเฮ้ย
ถ้าเฮ็ดอยู่ก่อนบ่
เออ
เบื่อน้ำเฮ็ดน้ำอีกเนาะ
เออมันโพดก่อนบัดนี้
มีแต่ว่าปรุงเครื่องไว้เนาะ
แม่น
ปรุงเครื่องไว้แล้วรอให้หม้อเพิ่นพดพี่น้อง
ปรุงเครื่องเลย
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า ร้อนแฮง
หิวหิว ฮ้อนทั้งหิว
เหือ โอ้ย
ทั้งหิวทั้งฮ้อน
ทั้งหิวทั้งร้อนแล้วก็สิปรุงเครื่องไว้ให้เพิ่นพดอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวเราจังมาซีมเบิ่งมันบ่พอหยังอีกปิ้งนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
อ้าวเสียบตาเสียบตาคืออะไรเขาตา สามจุด จุดกลางอยู่นี่
<laughs> ข่อยว่ามันสี่จุด
สี่แล้ววะ ฮ้อนแท้ โอ้ย
เฮ็ดกินให้นะพ่อพี่น้อง
โพดโพยดี
มันฮ้อน
บ่เฮาอยู่กับไฟเนาะ เฮ็ดกินแล้วมันสิแซ่บอยู่บ่ล่ะนี่
เอ้ยบ่แซ่บข่อยก็สิกิน
คือบ่ได้แซ่บ
<laughs> ข่อยหิว
ผู้ไปหาแห่งอยากเลยเนาะ
เนี่ย ผู้บ่หิวก็รอถ้ามันเย็น
แต่
<laughs> ตอนแลงกินพร้อมบ่แซ่น
พอดีเป็นลมก่อน <laughs> อ่ะโอเคเกลือเนาะเกลือก็ยังไม่ได้ใส่เลยพี่น้องเลย
อืม
ใส่เกลือไว้ก่อนใส่ปลาแดกใส่เกลืออ๋อกลิ่นออกมาเลยนะกิน
อืม หอมห้อยๆเลยได้ป่ะ กิน กินหอมแล้วพี่น้อง
ใส่เกลือก่อนเนาะหน่อยๆไว้ก่อน
เบามือไว้ก่อนโอ้ข่อยว่าคือสิหนักเติบแท้
เบามือไว้ก่อน เบามือ เบามือก่อนเพราะว่า
กิน
ปีหนึ่งมีเท่านึงเราไปกินนั่น อันนั้นเนี่ยแห้งไม้ปีได้พี่น้องไอ้ปีนี่นะ เอาไม้ปีเลยพอซอนี่ กินตั้งแต่ปีกายนี่ในน้ำผักไอ้น้ำเห็ดออก
แม่นแล้วข่อยว่าอยู่ฟังเบิ่งกัน
เพราะว่าอยู่ไกลๆแล้วคนเห็ดเนี่ยพี่น้องยันเหือตก
พอดีได้ใส่รถมัน <laughs> รถนัว กินเถอะ
เดี๋ยวสิปิดฝาไว้ก่อนเนาะบัดนี้ แล้วเฮาสิเอาอัน ไปเด็ดผักอีตูถ่า
เออ
บัดพอเพิ่นสุกเนาะไก่สุกไก่หยังแล้วเฮาจะมาซีมเบิ่งแล้วจัง อันนี้สุดท้าย
แนวแนว
แน่งๆๆมีดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นใส่บัดสุดท้ายแม่น
แล้วก็เจียวงาม
ดอกกระเจียวแกงใส่น้ำน้อยหนึงเนาะ
ผู้ใหญ่ยงเห็นคลิปแล้วโอ๊ยกูย่านมือ
ของ โอ้ยเราก็เคยกินคือกันเราก็กินน้ำกันเฮาแบ่งไปเรารู้อยู่เฮาบ่บอกแล้วเราก็กินคือเก่าก่อนจังหน่อย มาเปิดเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยโพดบอดึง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 ป๊าด คักแท้นี่
แม่โอ้โหพวก
อ๋อโพดคักเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นก่อนชิมเบิ่งก่อนเนาะบ่พอยัง ป๊าด ชิมเบิ่งก่อน เหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย จางหน่อยนึง เพราะว่าเฮาเบามือได้ตอนนั้นเนาะ
เจ้าจะเฮ็ดเข้มได้ แต่สิว่าน้อยแค่หลายถึงได้
ตอน ใส่เกลือหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
ถ้าเราเจียจะคือบ่ลง
กำลังสิเอาลงเดี๋ยวเอาปรุงเครื่อง
ลงได้ดอก
ขั้นตอนสุดท้าย ปรุงเครื่องแล้วแล้วก็โอเคพี่น้องเอ้ยเครื่องปรุงก็มีอยู่ บ่หลายอย่างเนาะให้ทางตู้เป็นมือกล้อง
มันก็
มีปลาแดกปิ้งนัวเกลือเท่านั้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กระเบือยะนาง
ข้าวเบื่อยานางเครื่องปรุงเพิ่นน่ะ เดี๋ยวคือเฮาแกงหน่อไม้เลยเนาะ
เออแล้วเจ้าอยากแกงใช่หมอนั่นเต็มพอดี
นี่นะคนยากเลยเนาะ
เออ
ใส่นี่เข้าไปแล้วหอมเนาะ เดี๋ยวให้อันนี้สุกแล้วเราจะเอานั่นมา
เอาแข้งแล้วลงเนี่ย
ไป
มันได้ฉีกลูกเลอยู่
โมเมน
อันนั้นได้
ดอก <laughs> อ๋อขาดอกกระเจียว
เรียกขาหลอกกระเจียฉีกลูกเลอยู่
นึกว่าขาไก่
ขาไก่สิเกาะปากหมออยู่ก็ย่านได้เลยบ่กินได้
อ้าวไป ผักอีตูเฮาบ่เลย
แล้วก็ตู้
ผักอีตูเฮาก็เหี่ยวไปน้ำเด็ดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ยามันจะกินเอา
ใส่อีกจังหน่อยหนึ่งพอมันนัวเนาะ
มันหลายหม้อใหญ่เบิ่งกว่า
มันหม้อใหญ่เนาะ
โอ้ ครึ่งจนอยากเต็มหม้อเป็นครึ่ง
พอดีหาบวง
<laughs> จะได้นัว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาบ่ได้ก็ต้องกินปิ้งนัวอีดีเนาะ
บ้านเฮาใช้หม้อตัวเองกว่า เฮ็ดไปว่านะนักเที่ยวผู้เขาบ่กินนะจ๊ะ
กินแต่ตัวเองนี่ยากดิ
คุม เออครัวตัวกินเพียงโทษหลายว่าบ้านเฮานะ
ฮะดอกกระเจียวข้าวเดียวก็สุกได้ เริ่มแล้ว
ระวังได้ จักหน่อยกินบ่แซ่บแล้วมันลวก
โอเคให้แม่ตู้ชิมเบิ่ง
ซิมเบิ่ง
ชิมเบิ่งเป็นไง โอเคบ่
พอ
ได้แล้วเนาะ
แล้ว
ตอน
ดอกกระเจียวสุกกับพ่อ ให้ดอกกระเจียวสุกกันเด้อบัดเบื่อจักเบื่อหยังได้
บ่เบื่อรุ่นนี้บ่เบื่ออันรุ่นนี้ได้เฮ็ดเลย มาเบิ่งใกล้ๆอยู่แม่
<laughs> แซ่บอย่างเดียว แซ่บอย่างเดียวบ่ พดอย่างดีเอ้
เดี๋ยวปิดฝาหม้ออีกหน่อยนึงก่อนเนาะ
ย แม่น
แล้วจังไอ้นั่นพี่น้องจังให้ดอกกระเจียวเพิ่นสุกก่อนเพราะว่าเฮาเพิ่งใส่
แม่น
คือรสชาติเนี่ยได้แล้ว
รสชาติพอแล้วรสชาติ
โอเค
เอ้
ครบรอบ1 ปีเมนูพิเศษพี่น้องเอ้ย ไปรอให้หม้อเพิ่นพดอีกหน่อยนึงเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยกระแตกระแตน มื้อนี้ก็พากันเฮ็ดเมนูพิเศษ จนเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลือแต่ถ่าให้ดอกกระเจียวเพิ่นสุกจักหน่อยจังใส่ผักอีตูลงไปก็เป็นอันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเมนูแกงหวายเฮาพี่น้องเอ้ย โดยคลิปนี้ทั้งแม่น้องอนนท์ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาซวยหน้าซวยตาก่อน เดี๋ยวเช้าเมื่อยจักหน่อยพุ่นแหละจังสิได้กินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นกินก่อนเนาะ ฮ้อนแฮงอีดีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเหือแตกเหือแตน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบ๊ายบายเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแม่น้องอนนท์แต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแม่น้องอนนท์ไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี บ๊ายบายแม่พี่น้อง